เป็นอีกหนึ่งคดีที่ต้องคลี่คลายกันอย่างต่อเนื่องนะคะ มีหลักฐานมีพยานใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาเสมอกับคดีของการวางยาฆ่าคน ตำรวจภูธรภาค 7 คุมตัวน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้ของแอมมาสอบปากคำค่ะ หลังจากพบชื่อของน้องสะใภ้เนี่ยเป็นคนที่ส่งพัสดุทรัพย์สินของคุณก้อยที่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าสำนวนคดีของแอมแล้วเสร็จไปกว่า80%แล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงการรวบรวมเส้นทางการเงิน คาดว่าสำนวนคดีจะแล้วเสร็จในวันนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีคุมตัวพยานมาเพิ่มอีก2คนค่ะ ก็คือน้องชายและน้องสะใภ้ของนางสาวสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์หรือว่าแอมมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่ห้องประชุมตำรวจภูธรภาค 7เนื่องจากน้องสะใภ้ของแอมเป็นผู้ส่งกล่องพัสดุที่เป็นของนางสาวสิริพรหรือว่าก้อย ต้นทางมาจากท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แอมเป็นคนนำกล่องพัสดุมาให้ที่บ้าน แล้วก็วานให้ช่วยเป็นธุระส่งให้ เพราะว่าลืมบัตรประชาชน มีการทิ้งเงินค่าพัสดุเอาไว้ให้ด้วย เพื่อที่จะส่งไปปลายทางบ้านหลังหนึ่งในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา แต่ว่าบ้านหลังนั้นไม่มีคนพักอาศัยนะคะ ภายในกล่องพัสดุที่น้องสะใภ้ส่งมา ปรากฏว่ามีทรัพย์สินที่ญาติเขาตามหามาตั้งแต่ที่คุณก้อยเสียชีวิตค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพนักงานสอบสวนใช้เวลานานกว่า 4 ชั่วโมงนะคะในการสอบปากคำมีการเชิญพยานที่เป็นเพื่อนสนิทของแอมมาให้การด้วย บอกว่าตอนนี้พยานหลักฐานในคดีไม่มีอะไรน่ากังวลแล้ว เพราะว่าตำรวจสามารถรวบรวมได้มากถึง80%เหลือแค่การรวบรวมเส้นทางการเงิน ข้อมูลรายละเอียดในบัญชีธนาคารต่างๆ และผลตรวจจากนิติวิทยาศาสตร์ ก่อนจะเอาข้อมูลทั้งหมดมาผนวกในรายงาน คาดว่าวันนี้การสืบสวนจะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ยืนยันบอกว่าใครที่พยายามเก็บซ่อนหลักฐาน หรือพยายามให้การช่วยเหลือในการอำพรางหลักฐานจะมีความผิดด้วย
ที่ถูกคนร้ายเนี่ย ได้สอบปากคำแม่ของออฟไปแล้ว
ต้องการให้คนที่มีหลักฐานในคดีนี้เอามามอบให้กับตำรวจ
ยังเหลือแม่ของ
แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าช่วงเช้าวันนี้พยานปากสำคัญจะเดินทางไปพบกับแอมที่ทัณฑสถานหญิงกลางด้วยค่ะ
นะครับได้รับมอบหมายจากท่านพลตรีนำเกียรตินะครับให้รายงานความคืบหน้า